สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาการงานการเงินความรักของชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็เริ่มดูดวงความรักการงานการเงินของชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กันดีกว่านะครับ ในเรื่องของไพ่ใบแรกเนี่ยค่อนข้างจะเด่นเรื่องของไพ่ Eight of Pentacles ก่อนเลย ไพ่ค่อนข้างจะบอกเลยว่าเหมือนกับตอนนี้เหมือนกับสิ่งที่คุณจับต้องได้หรือความมั่นคงในชีวิตของคุณในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยมันเหมือนกับได้เริ่มเปิดรับพลังงานดีตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ก็เลยตอบว่าเรื่องการเงินเนี่ยชาวราศีมีนในท่านนะครับในช่วงต้นปีจะเป็นช่วงการที่ ได้รับผลได้รับสิ่งดีๆได้รับความมั่นคงในชีวิตหรืออาจจะถึงขั้นแปดเหรียญมีความมั่นคงมากขึ้นมีการสร้างเนื้อสร้างตัวมากขึ้นนะครับในส่วนของการเงินเนี่ยอาจจะเป็นในการที่แบบว่าเอ้ยได้ขยายกิจการได้ลงทุนนะครับหรือได้ทำสิ่งต่างๆที่ตัวเองรักตัวเองชอบอะไรอย่างนี้ขึ้นมา ฉะนั้นไพ่แปดเหรียญทำนายแบบนี้ว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงของปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเรื่องของการที่จับจ่ายใช้สอยขยายกิจการหรือสร้างสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกสาขาหนึ่งการขยายสาขาการขยายร้านก็ได้นะใครที่ทำงานประจำอยู่อาจจะเปิดเพิ่มมีลูกขายเพิ่มนะครับหรืออาจจะมีงานที่มั่นคงมากขึ้นเข้ามาหรือมีข้อเสนอดีเข้ามาในชีวิตด้วยก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนเนี่ยมีไพ่ The Hermit เข้ามาครับอาจจะเป็นปีแห่ง The Hermit การงานที่ได้รับโอกาสจากคนแก่ขอโทษนะพูดตรงๆคนแก่นะเข้ามาหาเราในชีวิตอาจจะได้ยื่นจากสิ่งดีๆจากคนที่ คนอายุมากคนที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่เมตตานะครับอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องก็ได้หรือว่าคนรักก็ได้ที่อายุเยอะกว่าหรืออายุ มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างจะเป็นคนที่ให้โอกาสยื่นสิ่งดีให้กับเราสิ่งเหล่านั้นซึ่ง The Hermit หมายความว่าเกณฑ์ของชาวราศีมีนในต้นปีเนี่ยอาจจะเป็นปีแห่งการที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงเรื่องของการเงินโอกาสดีๆโอกาสที่เหมือนกับมีได้รับหยิบยื่นมาตลอดทั้งปีเลยนะเพราะ The Hermit กับแปดเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นคนแก่ที่ยาวนานนะ นะครับอาจจะได้รับโอกาสถึงแบบถึงสิ้นปีตลอดทั้งปีเลยเรื่องของการที่คนแก่เข้ามาหยิบยื่นความความช่วยเหลือให้ใครลำบากหรือตกทุกข์อยู่เนี่ย เห็นไหมครับใส่ชุดสีขาวหมั่นทำดีเอาไว้หมั่นเชื่อมั่นหมั่นกระทำหมั่นขยันหมั่นเพียรเอาไว้ หมั่นการกระทำเชื่อการกระทำตัวเองก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นต้องเชื่อดวงที่ผมทำนายให้ก็ได้นะ พอไพ่แปดเหรียญหมายความว่าเห็นไหมมือเขาจับเหรียญของเขาเองอ่ะคุณก็ไปทำงานตั้งใจขยันหมั่นเพียรเอาไว้ตั้งจิตตั้งใจในสิ่งทำสิ่งที่มันดีเอาไว้อะมันกลับผลเกิดกับคุณก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนหลายท่านนะครับอาจจะได้รับเงินทองความมั่นคงในชีวิตความมั่นหมายความเชื่อใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและ The Hermit คือการเดินทางด้วยนะก็เลยทำนายว่าชาวราศีมีนท่านจะมีการเดินทางไกลหรือขยายกิจการหรือขยายสาขาผมบอกไปเออจะขยายสาขาไปจังหวัดอื่นต่างจังหวัดหรือการทำงานที่อยากมีการขยายกิจการขยายงานมากขึ้นงานเสริมค้าขายทางออนไลน์ทางโซเชียลหรือ The Hermit หมายความว่าการที่ผู้ใหญ่เนี่ยแหละหยิบยื่นงานให้เราเพิ่มหรือว่าหยิบยื่นความรับผิดชอบความเชื่อใจความเชื่อมั่นจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรักนะครับจากคนรอบข้างเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบนั้น แต่ชาวราศีมีนหลายท่านต้องระวังนิดนึงนะไพ่ค่อนข้างจะเตือนอย่างหนึ่งเรื่องของ Queen of Swords เข้ามาครับระวังเรื่องของคำพูดคำจาระวังเรื่องของการใช้อารมณ์การใจร้อนหรือว่าการทำอะไรโดยเป็นเหมือนกับ Queen of Swords อะหลายคนจะใช้ความคิดมากเกินไปหรือใจร้อนเกินไปหรือใจร้ายนะครับพยายามพูดดีเป็นศรีแก่ตัวนะครับพูดดีเป็นศรีแก่ปากพูดมากก็อาจจะเกิดการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนกับไพ่ห้าไม้เท้าพยายามระวังปากเอาไว้นะกันนะครับชาวราศีมีนหลายท่านเลยว่าอย่าพยายามไปทะเลาะกับใครอย่าพยายามไปใช้อารมณ์นะครับปล่อยให้ปัญหาต่างๆเนี่ยมันผ่านพัดเราไปเพราะคุณมีนเองอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับถือดาบในมือพอมีความมั่นคงสง่าราศีแล้วเนี่ยมักจะเหมือนกับกล้า นะครับมีความมั่นคงมากขึ้นมีความแบบกล้าที่จะทำอะไรมากๆขึ้นแต่อย่าให้ทำอะไรด้วยความรู้สึกที่อย่าใช้อารมณ์อย่าทำตามปัญหาต่างๆปล่อยให้ปัญหามันพัดผ่านเราไปพยายามตั้งมั่นตั้งจิตอย่างที่บอกไปว่าเฮ้ยตั้งใจทำดีนะเชื่อมั่นในความดีนะอยู่ในศีลในธรรมเอาไว้อย่าไปทำสิ่งที่มันเป็นไพ่ห้าไม้เท้าอย่าไปทำอะไรที่มันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นเพราะไพ่ค่อนข้างจะเตือนชาวราศีมีนหลายท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเพศที่สามก็ตามว่าระวังคำพูดคำจาการใช้อารมณ์ การทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการที่ Five of Wands สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาหาคุณแล้วคุณไป fight กับมันทั้งที่ตัวเองดีกว่าเนี่ยมันเหมือนกับลดตัวเราเองลงไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นก็เลยตอบว่าที่สิ่งที่คุณทำนะครับถ้าเกิดคุณลดตัวเองลงไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเนี่ยปัญหาก็เกิดขึ้นเลยว่าเขาอาจจะเหมือนกับทำลายคุณทำลายความดีของคุณทำลายสิ่งดีที่คุณกำลังจะได้รับปัญหาเหล่านี้จะทำให้คนเนี่ยอาจจะเหมือนกับส่งผลต่อการงานส่งผลต่อดวงชะตาที่กำลังดีกำลังไปได้สวยกำลังมีความสุขในชีวิตมันยังมีความเหมือนกับมารผจญหรือว่าสิ่งที่มันชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาหาเราแล้วเราจะไปลดเกรดตัวเองลดตัวเองเนี่ยไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นต่ำตมกับมันไหมก็ไม่ควรถูกไหมครับพยายามพูดจาดีๆพยายามคิดดีทำดีเอาไว้นะครับอย่าไปใช้อารมณ์อย่าไปทะเลาะใคร นะครับพยายามใจเย็นขึ้นนั่นเองผมตอบให้แบบนี้นะกันเพราะมีดวงที่จะทะเลาะหรือมีปัญหากับคนอยู่นะชาวราศีมีนท่านเลยเกิดจากความคิดความใจร้อนของเราปล่อยมันเป็นไปตามเวรตามกรรมอยู่ที่ของเราตั้งตนอยู่ในความรู้สึกดีๆเชื่อในการกระทำของตัวเองก็พอแล้วไม่มีอะไรทำร้ายคุณได้พอไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Swords เข้ามาครับถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีมีนท่านเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปีแห่งการที่สิบดาบอาจจะมีเรื่องอย่างหนึ่งที่ชาวราศีมีนท่านเนี่ยต้องทุกข์ใจนะครับเรื่องของการที่ความรัก ใครก็ตามที่อาจจะเพิ่งกับเพิ่งเลิกกันมาเพิ่งหย่ากันมาหรือว่ามีปัญหาเรื่องความรักหนักมากที่ผ่านมาเนี่ยสิบดาบอาจจะเป็นความรักที่มันเหมือนกับแย่มากๆเลยอะนะครับจากที่เจ็บจากที่ปวดอาจจะมีการเลิกลาจากสิ่งที่มันเป็น ทะเลาะเบาะแว้งกันมานานจากสิ่งที่มันทำร้ายคุณมานานเนี่ยมันจะทำให้คุณเหมือนกับรู้สึกว่าเหมือนกับความรักความเชื่อใจของคุณเนี่ย มันทำลายตรงนั้นไปเลยอาจจะถึงขั้นแบบเอ้ยตัวเองไม่อยากจะไม่มีแรงแล้วมันทำส่งผลต่อจิตใจเราอะไรเงี้ยทำให้เราเจ็บเสียใจเรื่องของความรักหรือทุกข์ใจเรื่องของความรักนะครับฉันไพ่สิบดาบใบนี้ขอทำนายว่าชาวราศีมีนถ้าเกิดคุณเป็นแบบนี้มาเนี่ยปีนี้ถ้าเกิดคุณยังฝังใจหรือยังเจ็บปวดเรื่องของความรักอยู่ในปัญหาความรักอยู่เนี่ยไม่มีไพ่แนะนำว่า Two of Cups ครับ ถ้าเกิดรักษาไม่ได้ ถ้าเกิดรักใครมันไม่ได้เนี่ย ก็สิบดาบ The Hermit ก็ตัดมันทิ้งบ้าง Queen of Swords ขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับ ก็ตัดมันทิ้งบ้าง สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งมันทำร้ายเรา สิ่งที่มันทำให้เราเจ็บปวดหรือเหนื่อยกับมันเนี่ย ถือดาบในมืออะ ใจร้ายบ้าง ตัดบ้างนะครับ ทำตัดมันออกไปบ้าง มันอยู่กับเรามานาน อยู่ความเจ็บปวดมานาน พอไพ่สิบดาบกับไพ่สองถ้วยใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีเมษท่านเนี่ย อาจจะเหมือนกับพบเจอคู่รักที่ดีเลยนะครับ ในปีนี้อาจจะเป็นปีแห่งการที่คุณได้เริ่มต้น เริ่มต้นความรักดีๆ เริ่มต้นรื้นฟูหัวใจ เริ่มต้นรักษาความรักของตัวเราเอง อาจจะพบเจอถึงขั้นแบบการสละโสด การพบเจอคู่รักที่เหมาะสม การพบเจอคู่ครองนะครับ อาจจะถึงไพ่สองถ้วยเห็นไหมครับ เป็นเครื่องหมายการรักษาเลย แล้วก็โลกโลก มีการแบบเอ้ยแต่งงานกัน มีการอยู่ด้วยกัน มีการเจอหน้า พบเจอคนรักที่ถูกตาถูกใจ และเหมือนกับหัวใจของคุณเป็นถ้วยสองถ้วยอ่ะ มันเป็นหัวใจดวงเดียวกัน เป็นหัวใจที่มีความรู้สึกคล้ายๆกัน ดวงก็เลยทำนายแบบนี้ว่าเป็นคู่ไงครับ คำว่าเป็นคู่หมายความว่ามีอะไรคล้ายๆกันเหมือนๆกัน ชาวราศีมีนมีโอกาสพบเจอแบบนั้น แต่ใครหลายคนที่ไปไหนไม่ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าสิบดาบกับ Queen of Swords ใครก็ตามที่เจ็บปวดหรือเสียใจยังฝังความเจ็บปวดหรือยังคิดในสิ่งเหล่านั้นอยู่เนี่ย อย่างที่บอกไปอย่าคิดลบอย่าคิดไม่ดีนะครับ อย่าไปอยู่กับพลังงานที่มันแย่ๆ ใจร้ายตัดมันไปนะครับ อะไรที่มันทำร้ายเราไปเนี่ย มันทำร้ายเราได้ก็จริงแต่มันฆ่าเราไม่ได้หรอก เราลุกขึ้นยืนขึ้นใหม่นะครับในปีนี้นะ สิบดาบกับ Queen of Swords ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมีนต้องกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะตัดใจกับบางสิ่งบางอย่างที่มัน อยู่กันแล้วเหมือนกับอยู่แล้วมันอยู่มานานยื้อยื้อยื้อกระชากกันมานานทะเลาะกันมานานหรือว่ามีปัญหากันมานานนั่นเองนะครับชาวราศีมีนเนี่ยท่านผมแนะนำแบบนั้นเพราะอยู่แล้วเนี่ยขอตอบแล้วถ้าเกิดใครมีความรักที่มันแย่ๆที่ผ่านมาเป็นแบบนั้น ปีนี้คนรักที่เลิกลาไปหรือว่าทำร้ายเราไปเนี่ยกับปีที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้อาจจะกลับมาทำร้ายกันอีกอาจจะกลับมาเป็นไพ่แปดดาบสิบดาบอีกมันเหมือนกับคนที่อยู่ในวังวนเรื่องของความรักที่มันไม่ดีอ่ะก็ต้องขอโทษจริงๆที่ทำนายให้ตรงๆว่าชาวราศีมีนถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องความรักอยู่แล้วกับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ถ้าเกิดคนเก่ากลับมาหรือคนที่เลิกลาคุณไปแล้วเนี่ยทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ยเอาเขากลับมาในชีวิตอยู่เนี่ยก็จะเจ็บปวดก็จะเสียใจถึงขั้นแบบอ่ะเจนไพ่แปดดาบนะอาจจะมาทำอะไรให้คุณเหมือนกับดวงตกอาจจะมาทำอะไรที่เหมือนกับกับคนไม่ดีอ่ะเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นแหละถึงบอกนะครับชาวราศีมีนพยายามเชื่อมั่นสิ่งดีๆเปิดรับพลังงานดีๆอย่าให้คนรักที่มันทำร้ายเราหรือเลิกลากับเราไปแล้วเนี่ยทิ้งเราไปแล้วอยู่กับชีวิตของเราหรือเข้ามามีผลต่อชีวิตของเรามากนักแต่หลายคนแนะนำแบบนี้แล้วกันว่าถ้าเกิดเลิกลากันไปแล้วหรือว่าอยู่ไปแล้วเหมือนกับตายทั้งเป็นนะอยู่กับคนรักแล้วเหมือนกับเลิกลากันไปทิ้งกันไปแล้วชีวิตนึงอย่าเอากลับเข้ามาในชีวิตอาจจะถึงขั้นแบบตัดความสัมพันธ์นะครับอย่าไปเจอกันอย่าไปอยู่ด้วยกันอย่าไปให้อภัยกันอีกคนที่มันแบบทิ้งเราไปด้วยการที่เป็นไพ่ห้าไม้เท้าแปดดาบทิ้งเราไปด้วยการนอกใจปล่อยให้เราเจ็บปล่อยให้เราร้องไห้ปล่อยให้เราลำบากเนี่ยอย่าคนคนนั้นไม่ใช่คู่ของคุณหรือคนที่ทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจคุณเนี่ยคนคนนั้นไม่ใช่คนที่รักคุณจริงหรือเป็นคู่ชีวิตของคุณนะเพราะคนที่เขารักคุณจริงเนี่ย เขาจะไม่ทำแบบนี้ครับเขาจะไม่ทิ้งคุณไปเขาจะไม่ทำร้ายคุณหรือฆ่าคุณให้ตายทั้งเป็นแบบนี้แต่เขาจะ สองถ้วยเขาจะต้องรักษาความสัมพันธ์เหมือนกับผมทำนายให้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมีนถ้าเกิดคุณมีคนรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นเลยว่าก็ยังจะรักกันดีต่อไปก็ยังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอาจจะมีการที่เฮ้ยสร้างโลกโลกนะสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างอนาคตด้วยกันหรือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นเช่นเอ้ยการอยู่ด้วยกันการพบเจอหน้ากันการไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันการเดินทางไปด้วยกัน นะครับ การเดินทางไปด้วยกันการพบเจอกันมากขึ้นหรือใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจจะหมายถึงการแบบแต่งงานหรือการมีครอบครัวการมีลูกหรือว่าการเหมือนกับ in love กันอะมากขึ้นนั่นเอง การที่เหมือนกับดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็เลยตอบว่าชาวราศีมีนท่านค่อนข้างจะเจอความรักใหม่ๆ เด็กถือถ้วย หรือว่าความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยในปีนี้ก็จะดีต่อไปตลอดทั้งปีครับ เด็กถือถ้วยหมายความว่าโอกาสที่ได้รับจากคนรัก โอกาสที่ได้รับความใส่ใจความห่วงใยจากคนรักนั่นเอง ก็เลยทำให้ว่าความรักของชาวราศีมีนในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยอาจจะเป็นปีแห่งการที่ได้รับสิ่งดีๆรับความรักใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงเป็นทางที่ดี หรือใครที่มีความรักดีอยู่แล้วก็อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์เช่นทำนายแล้วมีการพัฒนาความสัมพันธ์เช่นการแต่งงานการมีครอบครัวการมีลูก หรือการวางแผนอนาคตด้วยกัน การสร้างคู่ชีวิต การเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน การใช้เวลาร่วมกัน และ การดูแลช่วยเหลือ อย่างที่ผมทำนายให้ว่าเขาอาจจะมีการช่วยเหลือคุณเรื่องเงิน ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่คนรักนะครับ แบบนั้นเลยนะ แต่คนที่มันเลิกราหรือคนเก่าเนี่ย ไพ่ค่อนข้างจะเตือนเลยว่าเฮ้ยเลิกราไปแล้วเกินแปดเดือนเกินหนึ่งปีไปแล้วแม่งเกินห้าเดือนไปแล้ว หกดาบเกินหกเดือนไปแล้วเนี่ยหกดาบเห็นไหมครับกลับมาก็ยังทำร้ายกันอีกอยู่กับทั้งชีวิตกันมาแล้วก็ยังทำร้ายกันไม่เลิกเนี่ยก็ตอบเลยถ้าเกิดใครทำร้ายคุณทั้งปีที่แล้วมาทั้งปีเนี่ยหรือทำร้ายคุณอยู่บ่อยๆแล้วครับอยู่กับเวรกรรมอันนี้มานานแล้วเนี่ยไพ่หกดาบหมายความว่าเหมือนกับเราก็ยังรักนะที่รักเนี่ยก็ยังจะไปต่อกับเขาอะแต่หกดาบหมายความว่าเหมือนกับคุณไปอยู่คนเดียวอะเขาอาจจะไม่อยากจะไปกับคุณก็ได้นะเขาอาจจะไปแล้วก็ทำร้ายคุณก็ได้นะ ก็เลยตอบว่าอยู่กับความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ความเจ็บปวดความเสียใจเนี่ยต้องระวังนิดนึงเรื่องของความรักแค่ของชาวราศีมีนนะกันคนที่มีปัญหากับคุณหรือเลิกราคุณไปเนี่ยมันอาจจะเป็นการผูกเวรผูกผูกกรรมมันอาจจะเป็นการตัดกรรมไม่ก็ไม่จบตัดกันไม่ได้เพราะคุณรักเขามากเพราะคุณผูกพันกับเขามากจนทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับเราจะเลิกราหรือพ้นจากเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนั่นเองแต่ถ้าเกิดจบได้นะไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ของเดทครับมันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่คือการกลับชาติมาเกิดก็เลยทำนายว่าปีนี้ของชาวราศีมีนปีแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่การเริ่มต้นความรักใหม่การเริ่มต้นการงานการเงินที่ดีการกลับชาติมาเกิดอย่าไปอยู่กับอะไรที่มันพังไปแล้วหรือเสียใจหรือว่ามันทำร้ายเราไปแล้วหรือจบไปแล้วกับปัญหาต่างๆนั่นเองและการเงินเนี่ยค่อนข้างจะเด่นเรื่องของไพ่ สิบเหรียญ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญเลยนะ การเงินค่อนข้างจะเด่นเรื่องการที่มีโชคลาภมีเงินก้อนมีโบนัสแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับงานก็ค่อนข้างจะได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ด้วยอาจจะมีการปรับตำแหน่งหรือเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนหรือว่าสิบเหรียญความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างจะเยอะก็เลยทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยเห็นไหมคุณปังขนาดนี้มีความมั่นคงเรื่องการเงินนะครับไม่ได้ทำอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่งใครว่างงานหรือกำลังมองหาการที่แบบหางานใหม่ๆหรือการทำธุรกิจที่มั่นคงเนี่ยปีนี้อาจจะรับสิ่งนั้นการสร้างบ้านด้วยนะสิบเหรียญคือการสร้างครอบครัวการสร้างบ้านที่มันยิ่งใหญ่มากขึ้นเติบโตขึ้นธุรกิจที่ดีขึ้นการขยายธุรกิจค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยก็ตอบด้วยอาจจะมีการที่เหมือนกับมีความมั่นคงการที่ได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ดีขึ้นหรือการงานที่ดีขึ้นโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะครับขอทำนายแบบนั้นแต่ไม่ใช่แค่แบบนั้นด้วยนะหนึ่งเหรียญการเงินไม่ค่อยน่าห่วง มันมีโอกาสในการที่เหมือนกับโชคลาภถูกหวยรวยทรัพย์หรือว่าได้รับลาภลอยรับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนรักนะครับลาภได้รับโชคลาภจากคนรักการดูแลการช่วยเหลือด้วยนะ ก็เลยทำนายว่าดวงการเงินของชาวราศีมีนเนี่ยค่อนข้างจะเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การเงินดีการงานดีมีโอกาสไปต่างประเทศมีโอกาสได้ค้าขายขยายธุรกิจนะครับหรือค้าขายงานเสริมขึ้นมานะครับได้รับโอกาสรับชื่อเสียงด้วยนะ Eight of Pentacles สิบเหรียญได้รับความเชื่อใจไงอย่างที่บอกไปว่าเชื่อใจจากคนรอบข้างแต่ต้องระวังคำพูดคำจาต้องระวังอารมณ์อย่าให้คนที่มันไม่ดีเนี่ยพูดจาแล้วอย่าไปด่ามันกลับบล็อกมันไปลบมันทิ้งไปผมก็ทำแบบนี้ นะครับใครที่เป็นพลังงานดีๆมันมันมันเกลียดเราอะนะครับคนที่เขาเกลียดเราคนที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วอะมันก็เข้ามาหาเรื่องอยู่แล้วอะครับอันนี้ผมขอตอบแบบนี้นะแต่หลายคนเจออยู่แล้วเป็นธรรมดาไม่ว่าจะเป็นนักแสดงดารานะครับนักร้องหรือ YouTube หรือ TikToker ก็ตามยังไงก็ต้องเจอ นะครับเพียงแค่มองผ่านมันไปเพียงแค่ปล่อยมันไปคิดซะว่าเอ้ยมันเป็นจุดจุดดำอะนะครับลบมันออกไปซะแค่นั้นเองครับมันก็ไม่อยู่ในชีวิตของเราแล้วมันก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกพวกนี้มันเหมือนกับคนเป็นมารน่ะนะครับปล่อยมันไปปล่อยให้มันผ่านพ้นไปนะครับพอไพ่ใบต่อมาเนี่ยมันเรื่องของไพ่ห้าดาบแค่นั้นเองแหละอย่างที่บอกไปครับชาวราศีมีนต้องระวังเรื่องเดียวในปีสองพันสิบเจ็ด การใช้อารมณ์การทะเลาะเบาะแว้งนะครับการที่เหมือนกับ move on ไม่ได้เพราะไพ่ห้าดาบคือยอมให้เขาเนี่ยกลับมาทำร้ายคุณอีกกลับมาฟันฟันคนที่เขามองไม่คุณไม่ดีต้องทำร้ายคุณน่ะต่อให้คุณไปเอาดอกไม้ให้เขาเอาเงินให้เขาช่วยเหลือเขานะรักเขาแค่ไหนอะเหมือนกับแฟนเราด้วยซ้ำเหมือนกับคนรักเหมือนกับคนที่เรารักเขาแค่ไหนก็ตามอะนะครับแต่หลายคนเคยเป็นแบบนี้ไหมรักเขามากนะครับช่วยเหลือเขาเขาเดือดร้อนอะไรเราให้เขาหมดแต่พอเขาแบบได้จากเราไปแล้วเราช่วยเหลือเขาตอนที่เราลำบากตอนที่เราเสียใจเนี่ยเขากลับไม่เห็นคุณค่าเขากลับไม่เคยคิดหยิบยื่นอะไรมาช่วยเหลือเรานอกจากทำร้ายเราอะนะครับฉะนั้นเหมือนกับเราทำดีกับคนที่เราต้องการเราหรือคนที่รักเราจริงๆเราโฟกัสสิ่งเหล่านั้นอย่าไปสนใจคนที่เข้ามาหาเรื่องคุณหรือไม่ชอบคุณเลยทำดีแทบตายยังไงมันก็เกลียดเราอยู่ดีอะมันเข้ามาหาเรามันก็ทำร้ายเราอีกอันนี้ไม่ใช่ส่วนตัวนะอันนี้ทำนายดวงนะครับก็ขอโทษด้วยนะที่บางทีก็อาจจะพูดอะไรที่มันตรงเกินไปหรือบางทีมันก็เป็นการแนะนำที่ดีของชาวราศีมีนแหละพอไพ่สิบถ้วยหรือ Ten of Cups เข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกไปครับพ่อแม่ลูกเห็นไหมคนที่เป็นครอบครัวเนี่ยมันต้องเอ้ยอบอุ่นดูแลรักกันชาวราศีมีนผมขอตอบแบบนี้แล้วกันว่าดวงของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นมีความรู้สึกที่ ความมั่นคงในชีวิตมาไม่พอแล้วแต่เรื่องของความรักเนี่ยมีไพ่สิบถ้วยเลยการวางตนเหนือครอบครัวการวางตนเหมือนกับมีครอบครัวมีรักที่ดีมีโอกาสซื้อบ้านซื้อรถวางแผนอนาคตที่มีความสุขอยู่กันแบบอบอุ่นอยู่แบบช่วยช่วยเหลือกันอยู่กันเหมือนกับคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ยเพราะเราคือครอบครัว นะครับไม่ใช่อยู่กับคนที่เขาเหมือนกับมองเราเป็นอาจจะเป็นคนรักเราอาจจะเป็นแฟนเราบอกว่ารักเราแต่มันกลับทำร้ายเราแต่มันกลับด่าว่าเราแต่มันกลับทิ้งเราไปนะครับกับคนที่มาแบบบอกว่ารักเราเนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนั้นอย่างผมทำนายให้นั่นแหละ ชั้นสิบถ้วยคือเขาต้องวางแผนชีวิตกับคุณในการสร้างครอบครัวสร้างบ้านมาอยู่เราทำให้รู้สึกว่าเออเราอบอุ่นเรามีความสุขนะครับเรามีความรักที่มันดีๆเป็นครอบครัวเดียวกันผมก็เลยทำนายว่าชาวราศีมีนเนี่ยครับใครก็ตามที่โสดหรือว่า นะครับโสดหรือว่ามีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสมีลูกเลยนะสร้างครอบครัวหรือว่ามีบ้านอยู่ด้วยกันขยายกิจการขยายครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นด้วยค่อนข้างจะมีแต่สิ่งดีแค่เพียงอย่าให้มารผจญหรือว่าเวรกรรมเนี่ยมันอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยพยายามแบบออกมาจากสิ่งที่มันทำร้ายเราเวรกรรมอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปอยู่กับสิ่งที่มันตกต่ำเหล่านั้นนะ พอไพ่ค่อนข้างจะแนะนำครับเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมีนเนี่ยท่านว่าในปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยอย่าไปตกอยู่ในความรู้สึกที่แบบเฮ้ยเราไม่รู้เราหาทางออกไม่ได้เราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเราไม่กล้าที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในความมืดบอดอยู่ในความตกหลุมดำอะอยู่ในความแบบที่มันสิ่งไม่ดีอยู่กับสิ่งที่มันชั่วร้ายอะไรเงี้ยนะต้องขอโทษที่พูดตรงๆนะ อยู่กับไปก็ตายทั้งเป็นอยู่ไปก็ มันสู้ว่าเปลี่ยนเนี่ยบางทีในการอยู่คนเดียวการแบบ move on การที่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย ปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีของชาวราศีมีนนะกันบทสรุปความรักของคุณแล้วก็การงานการเงินด้วยนะครับแต่คุณต้องกล้าที่จะ เช้งเห็นไหมผมขอใบ้เลยนะการตามไพ่ตรงๆเลยกล้าที่จะเปลี่ยนอย่าไปตกอยู่กับความรู้สึกที่มันโง่งมตกต่ำนะครับกับคนที่มันไม่ดีกับความรู้สึกที่มันไม่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีที่เข้ามาหาคุณมองแต่สิ่งที่มันดีๆเอาไว้โฟกัสแต่พลังงานดีๆเอาไว้เพราะการเงินการงานของชาวราศีมีนค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับค่อนข้างจะดีมากๆแล้วก็เรื่องของความรักด้วยหน้าตาดีมีชื่อเสียงนะครับใครทำค้าขายหรือว่าอยากจะสร้างกิจการอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ตอบตอบเลยว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่กล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะเดินทางหรือ move on หรือที่จะทำแค่นั้นแหละสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนทุกท่านเลยก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด subscribe นะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยสวัสดีครับ